สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวรถใหม่ของผมเองนะครับ นี่ครับ เป็นรถไฟฟ้าแท้ 100% นะครับ เพิ่งออกมาใหม่นะครับ วันนี้เพิ่งไปรับรถมานะครับ ยี่ห้อ BYD นะครับ BYD Atto 3 ครับ ชมรอบๆรถนะครับ เพิ่งรับรถมาครับ กำลังขับกลับบ้านนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้สั่งทำหลังคาดำด้วยนะครับ นะครับ หลังคาดำพ่นสีนะครับ เป็นสีดำเลยครับ สีดำแล้วก็ติดฟิล์มนะครับ เพิ่ม ฟิล์มก็ติดที่ศูนย์นะครับ ตัวนี้ กระจังหน้าก็ทำสีดำเพิ่มนะครับ กระจังหน้า นี่ครับทำคำว่า BYD ครับ ทำสีเพิ่มนะครับ คันนี้ก็ออกที่ศูนย์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังคาดำนี่ทำจากศูนย์นะครับ ราคา 12,000 บาทนะครับ ฟิล์มก็ติดราคา 12,000 บาทนะครับ ติดจากโรงงานนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ BYD ตรงนี้ก็ทำสีเพิ่มเหมือนกันนะครับ ตัวอักษร BYD ด้านหลังนะครับ ก็สั่งทำสีเพิ่มนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ทำสีเพิ่มนะครับ ออโต้ 3 ครับ เลขทะเบียนใหม่นะป้ายแดงนะครับ ลูกค้าเอาไปซื้อหวยก็ได้นะครับ เผื่อฟลุกถูกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> รีวิวคร่าวๆครับ ด้านนอกครับ เพิ่งไปรับรถมาเมื่อเช้านะครับ กำลังขับกลับบ้านนะครับ สีขาวหลังคาดำครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ